ปีพ.ศ. 2515 ความรักของจันกระเพาะและจอมทองก่อตัวขึ้นในหมู่บ้านเล็กๆกลางป่าเขา ชายหนุ่มและหญิงสาวแอบคบกันอย่างลับๆเพราะกลัวว่าพ่อของฝ่ายชายจะรู้และกีดกันความรักของคนทั้งคู่ ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าจันกระเพาะเป็นเพียงหญิงสาวผู้ยากจนอีกทั้งแม่ของเธอยังติดหนี้กำนันแคล้วบิดาของจอมทองอยู่อีกด้วยแต่ถึงกระนั้นจอมทองก็ยังแอบพาจันกระเพาะมานั่งพอรักและมองพระจันทร์อยู่ที่ริมหน้าผา
คืนนี้พระจันทร์สวยดีนะครับแต่คงไม่มีจันทร์ดวงใดงดงามเท่าคุณจันทร์กระเพาะของผม
คุณจอมพูดอะไรอ่ะฉันเขินนะ
ผมว่ามาถึงเวลาแล้วล่ะครับที่ผู้ใหญ่จะต้องรู้เรื่องของเราสองคนได้แล้ว
แต่ฉันว่ากำนันแคล้วคงไม่ยอม คุณจอมเป็นลูกชายเพียงคนเดียวของท่าน ท่านย่อมอยากได้ลูกสะใภ้ที่สามารถเชิดหน้าชูตาท่านได้
แต่จันกระเพาะของผมก็เชิดหน้าชูตาให้ท่านได้นี่ครับอย่ากังวลไปเลยนะครับผมสัญญาว่าผมจะต้องแต่งงานกับคุณจันกระเพาะให้ได้ไม่ว่ายังไงก็ตาม
จอมทองกุมมือจันกระพอแน่นเขาให้คำมั่นสัญญากับหญิงคนรักโดยที่ไม่รู้เลยว่าความรักของเขาและเธออาจเป็นได้เพียงฝันที่ไม่สามารถเกิดขึ้นจริง
อะไรนะนี่ลูกแอบคบหากับลูกสาวนางสำเภางั้นเลยไม่มีทางพ่อไม่มีวันยอมให้ลูกไปคบหากับน้องหญิงบ้านป่านั่นเด็ดขาด
เมื่อจอมทองนำเรื่องของเขาและจันกระพอมาบอกผู้เป็นพ่อกำนันแคล้วก็หัวเสียทันทีเขาไม่มีวันยอมให้ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนไปคว้าลูกสาวของลูกหนี้อย่างป้าสำเภามาทำเมีย
ทำไมล่ะครับพ่อแต่จันกระเพาะเธอก็เป็นคนดีนะครับคุณพ่อมองข้ามเรื่องฐานะไม่ได้หรอกครับ
จริงค่ะคุณพ่อ พี่จันกระเพาะเธอก็ออกจะเป็นคนดี หน้าตาผิวพรรณหรือก็สะสวย ให้พี่จอมแต่งกับเธอเถอะนะคะ
แม่ก็ไม่ยอม แกก็อีกคนแม่พิไลอย่าได้อาจไปคว้าผู้ชายจนๆมาทำผัว จอม เป็นถึงลูกกำนันเรามีทั้งเงินทั้งวาสนา ลูกสะใภ้ของแม่ต้องเป็นผู้หญิงที่มีฐานะทัดเทียมกันเท่านั้นจำเอาไว้ ต่อไปนี้ห้ามแอบไปหานางผู้หญิงหน้าด้านคนนั้นอีก
คุณนายมาลสีรีบแย้งขึ้นทันทีจนลูกสาวคนเล็กอย่างพิไลรีบก้มหน้าอย่างไรเสียลูกเขยและลูกสะใภ้บ้านนี้ก็จะต้องเป็นคนที่คู่ควรเท่านั้น จอมทองไม่เชื่อฟังคำสั่งของคุณนายมาลสีรุ่งเช้าชายหนุ่มจึงแอบมาหาจันกระพอถึงที่บ้านเมื่อได้ทราบข่าวจากปากของชายหนุ่มป้าสำเภาและลูกชายคนโตอย่างนายยอดก็ถึงกับไม่สบายใจ
อย่าฝืนคำสั่งของท่านทั้งสองเลยนะจ๊ะคุณจอม เรื่องของคุณจอมกับนางจันกระเพาะไม่มีทางเป็นไปได้ ป้าเองก็ติดหนี้กำนันแคล้วท่านมากโข ท่านไม่มีวันยอมให้คุณจอมมีเมียเป็นลูกสาวลูกหนี้อย่างป้าหรอกจ้ะ
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะครับคุณจอม ผมว่ากำนันแคล้วท่านก็ทำเกินไป คนเรารักกันจะกีดกันกันได้ยังไง ความรักมันเลือกคนไม่ได้หรอกครับ ผมก็คิดแบบพี่ยอดเลยครับ ผมสัญญานะครับว่าไม่ว่ายังไง ผมจะต้องแต่งงานกับจันกระเพาะให้ได้
แต่คุณจอม
เชื่อผมเถอะนะ ผมรักจันกระเพาะเพียงแค่คนเดียว
ดึกสงัดรวงข้าวสีทองผัดพลิ้วไปตามแรงลมร่างของชายและหญิงวิ่งเป็นเงาดำตะคุ่มเข้ามากอดกันก่อนจะพากันไปนั่งพอดรักกันที่กระท่อมปลายนา
แม่พิไลพี่ว่าเรื่องของเราน่ะคงจะเป็นไปได้ยากแล้วล่ะ ขนาดเรื่องของแม่จันกระเพาะกับคุณจอมกำนันแคล้วกับคุณท่าน ยังขัดขวางขนาดนี้เลย
เมื่อกลางวัน คุณแม่ท่านก็ย้ำคำกับฉันว่า ไม่มีวันยอมให้ฉันคบหากับชายที่มีฐานะต่ำกว่า แล้วแบบเนี้ยเราจะทำยังไงกันดีจ๊ะพี่ยอด
ที่จริงพี่ก็คิดมาสักพักแล้วอ่ะอยู่ที่ว่าแม่พิไลจะยอมทำหรือเปล่า
อะไรเหรอจ๊ะพี่ยอด
หนีไปกับพี่เถอะนะ แล้วเราจะไม่กลับมาที่นี่อีก แต่แม่พิไลต้องเลือก ระหว่างครอบครัวกับความรัก ยังไงพวกท่านก็มีคุณจอมคอยดูแล แม่พิไลลองคิดดูเถอะ
ก็ได้จ้ะ ฉันจะไปกับพี่ยอด
ที่แท้ยอดกับพิไลก็แอบคบหากันอยู่นี่เองยิ่งเห็นเรื่องของจันกระพอและจอมทองเป็นตัวอย่างยอดจึงตัดสินใจพาพิไลหนีแล้วไม่กลับมาที่นี่อีกเลย
นางสำเภาไอ้มดหัวอยู่ที่ไหน ออกมาคุยกับข้าเดี๋ยวนี้นะ นางสำเภา
รุ่งเช้ากำนันแคล้วและคุณนายมาลาสีรีบมาหาป้าสำเภาถึงที่บ้านใบหน้าของคนทั้งคู่แดงเดือดด้วยความโมโหโดยมีจอมทองวิ่งตามมาติดๆ
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามีเรื่องอะไรกับฉันหรือเปล่าจ้ากำนัน
แม่พิไลลูกสาวของข้าหายตัวไป เมื่อคืนมีคนเห็นว่าไอ้ยอดมันพาแม่พิไลหนี เอ็งตอบมาสิว่ามันไม่จริง ไอ้ยอด เอ็งออกมา พี่ยอดไม่อยู่จ้ะแม่ ไม่รู้ว่าไปไหน นั่นยังไง ไอ้ยอดมันพาลูกสาวข้าหนีจริง ๆ ด้วย พวกเอ็งมันก็เลวทั้งบ้าน ทั้งลูกสาวลูกชาย ล้วนแต่อยากสุขสบายทั้งนั้น คิดจะจับลูกของข้า ไม่ใช่อย่างนั้นนะจ๊ะ ฉันไม่เคยคิดแบบนั้นกับคุณจอมเลยแม้แต่น้อย
ฉันขอโทษแทนในยอดมันด้วยนะจ๊ะกำนัน กำนันจะเอาฉันไปฆ่าแกงที่ไหนก็ได้ ฉันไม่รู้เรื่องนี้จริงๆ
ป้าสำเภานะแกไม่รู้จริงๆนะครับพ่อ อย่าไปเอาโทษแกเลยนะครับ ไม่ เอ็งจงเอาหนี้ทั้งหมดมาคืนข้าให้หมด ภายในอาทิตย์นี้ แล้วถ้าเอ็งยังหามาคืนข้าไม่ได้ แล้วคนของข้าลากคอไอ้ยอดกลับมาได้พอดีแล้วก็ข้าจะฆ่าไอ้ยอดทิ้งกลับ
ไม่นะจ๊ะกำนัน ไม่
ที่หน้าผากลางป่ามีร่างของจอมทองและจันกระพอนั่งอยู่ที่เก่าชายหนุ่มหยิบแหวนพลอยสีชมพูขึ้นมาก่อนจะมอบมันให้กับหญิงสาว
แหวนอะไรเหรอจ๊ะ
แหวนแทนใจผมนะครับผมจะมอบแหวนดวงนี้ให้กับคุณเพื่อเป็นตัวแทนความรักของผมแล้วขอให้คุณรู้ไว้ว่าหัวใจของผมนั้นจะเป็นของคุณแค่ผู้เดียว
แต่คุณจอมก็เห็นแล้วนี่จ๊ะว่าตอนนี้กำนันเกลียดครอบครัวของฉันมากขนาดไหน ยิ่งพี่ยอดมาลักพาตัวคุณพี่ไลหนีไปอีกเรื่องของเราเนี่ยก็ยิ่งเป็นไปได้ยาก
จัน สัญญากับผมนะต่อไปนี้ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรก็ตามที่ทำให้ความรักของเราไม่สมหวังเราก็จะมาตายไปด้วยกันที่หน้าผาแห่งนี้
คุณจอม ฉันสัญญาจ้ะ
จันกระพอรับคำจากนั้นจอมทองจึงสวมแหวนวงนั้นให้กับหญิงสาว
พ่อจอมนี่ลูกแอบไปหานางจันกับพ้อมาอีกแล้วใช่ไหม
คุณแม่
เมื่อมาถึงบ้านจอมทองก็พบว่ากำนันแคล้วและคุณนายมาลสีนั่งรออยู่ที่โต๊ะชายหนุ่มจึงก้มหน้าแล้วมานั่งคุยอย่างเงียบๆ
ไม่ต้องห่วงหรอกแม่มารสีต่อไปนี้พ่อจอมจะไม่ได้แอบไปหานางผู้หญิงคนนั้นอีกแล้ว นี่มันเรื่องอะไรกันนะครับคุณพ่อ พ่อมั่นหมายแม่ลุงระวีไว้ให้ลูกแล้วเธอเป็นลูกสาวเศรษฐีซึ่งมีฐานะเท่าเทียมลูกทุกประการแล้วลูกก็ต้องแต่งงานกับเธออาทิตย์หน้าด้วยนะ ไม่ได้ครับพ่อก็รู้ว่าผมน่ะไม่ได้รักรุ่งระวีผมรักแม่จันก็เพราะ
แต่พวกมันเป็นคนเลวพี่ชายมันพาน้องสาวของลูกหนีไปอย่าลืมสิจอม
แต่คนเป็นคนละคนกันนะครับแม่อย่าเหมารวมแม่จันกระเพาะสิว่าเป็นคนไม่ดี พอได้แล้วไม่ว่ายังไงลูกก็ต้องแต่งงานกับรุ่งระวีแล้วต่อไปนี้ห้ามแอบไปหามันอีกถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็พ่อจะส่งคนไปทำร้ายมันกับแม่ของมันถ้าแกไม่อยากให้พวกมันตกอยู่ในอันตรายแล้วก็เชื่อฟังพ่อบ้างเข้าใจไหม
จอมทองไม่อาจปฏิเสธได้เขาจึงต้องยอมรักษาความปลอดภัยให้กับหญิงคนรัก เวลาผ่านไปหลายวันจู่ๆจอมทองก็หายหน้าหายตาและไม่มาหาจันกระเพาะอีกหญิงสาวที่เก็บความอัดอั้นตันใจไว้ไม่ไหวจึงมาระบายกับผู้เป็นแม่
นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นแม่จู่ๆคุณจอมก็หายหน้าหายตาไปโดยไม่บอกกล่าวหรือว่าคุณจอมเธอจะหมดรักฉันแล้วจริงๆนะ
แม่จันเอ้ยทำใจดีๆไว้นะลูกเมื่อวานแม่ไปซื้อกับข้าวที่ตลาดแม่เห็นชาวบ้านเขาโจทย์กันให้ทั่วว่าพ่อจอมกำลังจะแต่งงานกับลูกสาวเศรษฐีชื่อว่ารุ่งระวี นี่งานแต่งก็จะจัดขึ้นวันพรุ่งนี้แล้วแม่ว่าลูกทำใจซะเถิดนะแม่จัน
ไม่จริงใช่ไหม ไม่จริงใช่ไหมแม่
จันกระพอช้ำใจหนักหญิงสาวโผกอดผู้เป็นแม่แล้วร้องไห้ออกมาด้วยความระทมขมขื่นสุดหัวใจ พิธีแต่งงานของจอมทองและรุงละวีถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่สมฐานะ คู่บ่าวสาวกำลังนั่งรดน้ำสังรุงละวีดูมีความสุขในวันสำคัญของชีวิตต่างจากจอมทองที่นั่งเหม่อลอยเพราะคิดถึงจันกระพอใจแทบขาด
พี่จอมเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ รุ่งเห็นเม่อเม่อไม่ค่อยสบายหรือเปล่า หรือว่าคิดถึงใคร
เปล่าครับน้องรุ่ง พี่ไม่ได้เป็นอะไรครับ อย่าคิดมากสิ
ถ้าอย่างนั้นพี่จอมก็ยิ้มหน่อยสิจ๊ะ เดี๋ยวคนก็หาว่า เจ้าบ่าวไม่เต็มใจแต่งกันพอดี
รุงละวีพูดโดยที่หล่อนไม่รู้เลยว่าชายข้างๆไม่ได้อยากแต่งงานกับเธอจริงๆ เมื่อพิธีแต่งงานของจอมทองกับรุงละวีจบลงค่ำนั้นจึงเป็นคืนแห่งความโศกในชีวิตของจันกระพอ หญิงสาวยืนให้ลมพัดผ่านบนหน้าผาสูงชันที่เธอเคยมาพอดรักกับจอมทองก่อนจะร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ
คุณจอมผิดคำสัญญา คุณจอมหมดรักฉันแล้วไปแต่งงานกับคุณรุ่งระวี คำสัตย์สาบานกับแหวนวงนี้ไม่ได้เป็นเครื่องยืนยันว่าใจของคุณจอมจะรักฉันอย่างแท้จริง ฉันจะขอตายไปพร้อมแหวนวงนี้ และขอจองเวรนางรุ่งระวีกับคุณจอมทุกชาติไป ลาก่อนนะจ๊ะแม่ ฉันขอโทษที่ต้องเป็นลูกอกตัญญูแล้วทิ้งแม่ไป แต่ฉันทนอยู่ต่อไปไม่ได้แล้วจริงๆ
พูดจบหญิงสาวก็ปล่อยตัวให้ร่วงหล่นลงไปที่หน้าผาลมราตรีจึงพาร่างของเธอทะยานสู่พื้นเบื้องล่างหน้าผาแห่งนี้จึงถูกขนานนามว่าผานางคอยก่อนที่คำสาปแห่งแหวนจะเริ่มขึ้นณบัดนี้พ.ศ. 2567 ทานตะวันหญิงสาวหน้าตาสาสวยกำลังบีบนวดแขนขาให้ปู่ยอดกับย่าพิไล เธอเป็นหลานเพียงคนเดียวของวงตระกูลตั้งแต่พ่อกับแม่ประสบอุบัติเหตุรถตกหน้าผาเธอก็ถูกปู่กับย่าเลี้ยงดูมาตั้งแต่จำความได้
หืม มีอะไรหรือเปล่าจ้าหลานรัก ทำไมวันนี้ถึงได้เอาอกเอาใจปู่กับย่าแปลกๆ
นั่นนะสิเฮ้ทานตะวัน อยากได้อะไรล่ะ บอกปู่มาสิลูก
คุณปู่กับคุณย่าเดาใจหลานถูกอีกแล้วนะคะ คุณปู่กับคุณย่าก็รู้ใช่ไหมว่าหนูเป็นนักเขียน พอดีทางกองบรรณาธิการอยากให้หนูเขียนนิยายเรื่องใหม่ โดยอ้างอิงมาจากเรื่องที่เคยเกิดขึ้นจริงในอดีต หนูก็เลยอยากจะมาขออนุญาตคุณปู่คุณย่าไปดูสถานที่จริงสัก2-3 วันนะคะ
เอาสิ ถ้าเป็นเรื่องงาน ปู่กับย่าไม่เคยห้ามหลานอยู่แล้วจ้ะ
ดูแลตัวเองดีๆนะลูก ปู่กับย่ามีหลานสาวแค่คนเดียว
ค่ะคุณปู่คุณย่า
ทานตะวันเดินทางมาถึงอุทยานผานางในเวลาบ่ายแก่ๆโดยมีไกด์หนุ่มอย่างก้องภพเป็นคนนำเที่ยวชายหนุ่มพาหญิงสาวมาดูสถานที่สำคัญของอุทยานนั่นก็คือผานางคอยนั่นเอง
จุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้ด้านล่างของผมคือผานางคอยด้านหน้านั้นคือจุดที่พบศพของแม่จันกระเพาะที่เคยกระโดดลงมาเสียชีวิตเมื่อปี 2515 ครับ
แล้วแหวนที่เขาเล่าว่าแม่จันกระเพาะใส่กระโดดลงมาด้วยล่ะคะ มีคนพบตอนเก็บศพหรือเปล่า
ไม่มีคนพบแหวนวงนั้นเลยครับบ้างก็เล่ากันว่าแหวนวงนั้นน่ะเป็นแหวนต้องสาปและก็ยังอยู่ในอุทยานแห่งนี้ครับ
ขอบคุณนะคะ งั้นฉันขอเดินเก็บภาพสักหน่อย คุณก้องภพไปรอฉันด้านโน้นละกัน
ตามสบายครับ
จากนั้นทานตะวันจึงยกกล้องดิจิตอลตัวโปรดขึ้นมาเก็บภาพผานางคอย แต่แล้วก็มีแสงสะท้อนจากวัตถุบางอย่างกระทบเข้าที่ดวงตาของหญิงสาวทานตะวันจึงหยิบมันขึ้นมาดูจึงรู้ว่านั่นคือแหวนที่ประดับด้วยพลอยสีชมพู
นี่มันแหวนของใครกันเนี่ย หรือว่าจะเป็นแหวนของแม่จันกระเพาะ คุณก้องภพคะ
อย่าเรียก จงเอามันกลับไป
ทานตะวันตั้งท่าจะเรียกก้องภพแต่แล้วก็มีเสียงเย็นเยือกของใครบางคนสั่งห้ามก่อนที่เธอจะต้องมนต์สะกดของเสียงปริศนา
แหวน ให้ฉันเหรอ ใช่ ฉันให้เธอ จงเอาแหวนวงนั้นกลับไป
สิ้นเสียงปริศนาทานตะวันจึงนำแหวนวงนั้นใส่ลงไปในกระเป๋าทันที
ไม่เอาแบบนี้สิก๊อฟเราอย่าเลิกกันเลยนะ ฉันรักคุณจริงๆ ที่ผ่านมาน่ะฉันก็ทำเพื่อคุณทุกอย่าง คุณอยากให้ฉันทำแบบไหนอยากให้ทำอะไรฉันก็ทำให้คุณได้ตลอด แต่ทำไมคุณถึงไม่เลือกฉันล่ะ ฉันพลาดตรงไหน ฉันพร้อมปรับปรุงนะคะก๊อฟ
คุณไม่ได้ทำอะไรพลาดหรอกครับทันตะวันแต่สำหรับผมน่ะคุณยังไม่ใช่เท่านั้นเองอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าทำไมผมถึงรักคุณไม่ได้แต่ความรู้สึกมันบอกผมแบบนั้นนะครับแค่นี้นะ
พูดจบชายหนุ่มก็ตัดสายทิ้งไปทันทีทานตะวันจึงได้แต่ฟุบหน้าร้องไห้อยู่บนโต๊ะในขณะที่แหวนที่เธอได้มาจากผานางคอยกำลังส่องแสงเรืองรองอย่างน่าประหลาดมันจะเป็นแบบนี้ทุกครั้งเมื่อทานตะวันต้องจบความสัมพันธ์กับใครสักคนไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นตั้งแต่เธอได้แหวนวงนั้นมาหญิงสาวก็เลิกกับแฟนและคนคุยไปหลายคนโดยที่อีกฝ่ายก็ไม่รู้เหตุผลว่าทำไมถึงรักเธอไม่ได้สักที
สมน้ำหน้า แกรับรู้ถึงความผิดหวังแล้วหรือยัง
แต่จู่ๆก็มีเสียงปริศนาดังมาจากแหวนวงนั้นทานตะวันจึงหยิบมันขึ้นมาดู
เสียงนั่นมันมาจากแกใช่ไหมตั้งแต่ฉันได้แกมาฉันก็ต้องเลิกกับใครไปหลายคน แกทำให้ฉันพลาดความรักดีๆฉันพยายามเอาแกทิ้งหลายครั้งแต่แกก็ยังกลับมาอยู่ในห้องฉันเหมือนเดิมแกต้องการอะไรไอ้แหวนต้องคำสาป หุบปากสิ่งที่แกเจอน่ะมันยังน้อยไปด้วยซ้ำแกทำให้ฉันผิดหวังในความรักและถ้าหากว่าฉันอยากจะให้แกโดนแบบฉันบ้างมันก็สมควรแล้วนี่ <laughs> พูดอะไรของแกฉันไม่เคยไปทำอะไรแกทั้งนั้นแกมันเพี้ยนไอ้แหวนผีสิง แกคือนางรุ่งระวีที่แย่งคุณจอมไปจากฉันใส่แหวน
ทันใดนั้นเองแหวนวงนั้นจึงพุ่งเข้าไปสวมที่นิ้วของทานตะวันทันทีก่อนที่แหวนวงนั้นจะบีบรัดจนนิ้วของหญิงสาวปูดบวมไปหมดทานตะวันจึงลงไปนอนร้องอยู่กับผืนแล้วผีสาวที่สิงอยู่ในแหวนจึงปรากฏกายออกมาให้เธอเห็น
เจ็บเจ็บเหลือเกินนี่เธอเป็นใครคุณปู่คุณย่าช่วยหลานด้วยโอ๊ย ฉันยังไม่ให้แกตายหรอกนางรุ่งระวีฉันจะให้แกอยู่รับรู้ความทรมานแบบที่ฉันเคยเจอความเจ็บปวดใดก็ไม่เท่าความเจ็บปวดจากความรัก คำก็รุ่งระวีสองก็รุ่งระวีฉันคือทานตะวันได้ยินไหมถ้าหากว่าฉันเคยไปทำอะไรกับเธอไว้ไม่ว่าจะภพนี้หรือภพก่อนฉันต้องขอโทษด้วยนะปล่อยวางซะเถอะ แกไม่รู้อะไรแกอย่ามาพูดดีดีกว่าตั้งแต่ฉันตายไปคุณจอมคงจะมีลูกหลานกับแกจะเต็มบ้านเต็มเมืองและแบบนี้แกจะให้ฉันปล่อยวางเหรอ
สิ้นคำของผีจันกระพอแหวนวงนั้นก็ยิ่งบีบรัดนิ้วของทานตะวันมากขึ้นไปอีกจนหญิงสาวเริ่มจะทนไม่ไหว
โอ๊ยคุณปู่คุณย่าหลานทนไม่ไหวแล้ว ร้อนร้อน
จู่ๆผีสาวก็กรีดร้องออกมาราวกับถูกน้ำร้อนลวก ที่แท้ก็เป็นเพราะว่าปู่ยอดเอาสร้อยพระมาคล้องคอเธอไว้นั่นเองก่อนที่ย่าพิไลจะรีบวิ่งมาหาหลานสาวแล้วถอดแหวนวงนั้นออกทันที
เป็นยังไงบ้างลูกทานตะวัน
หลานเจ็บนิ้วค่ะคุณย่า
นางผีบ้า เอ็งเป็นใคร แล้วเอ็งมาทำร้ายหลานสาวข้าทำไม ถ้าไม่บอกแล้วก็ข้าจะปล่อยให้พระแผดเผาเอ็งจนมอดไหม้กลายเป็นจุน
พี่ยอด
เมื่อเห็นหน้าของปู่ยอดจู่ๆผีสาวก็เอ่ยชื่อของเขาออกมาราวกับเคยรู้จักกันมาแสนนานแม้ใบหน้าจะแก่ชราแต่เธอก็จำได้ดีว่าเขาผู้นี้คือพี่ชายของเธอเองเมื่อปู่ยอดจำเธอได้ชายชราจึงรีบถอดสร้อยพระออกทันที
นะนี่มันอะไรกันเนี่ยแม่จันทำไมแม่จันถึงอยู่ที่นี่ แม่จันยังไม่ได้ไปเกิดอีกเลย
นี่คุณปู่รู้จักเธอด้วยเหรอ ผีตนนี้สิงอยู่ในแหวนค่ะเธอโดนบันดาลให้หลานเอาแหวนวงนี้กลับมาจากผานางคอย และเธอก็ทำให้หลานต้องเลิกรากับผู้ชายทุกคนที่เข้ามาในชีวิต
นี่หลานไปหน้าผานางคอยมางั้นเลย
ใช่ มันไปผานางคอย และฉันก็เป็นคนสาปแหวนวงนั้น ให้กลายเป็นแหวนที่ทำให้มันผิดหวังในความรักนางนี่มันคือนางรุ่งระวีกลับชาติมาเกิด มันแย่งคุณจอมไปจากฉัน
ไม่จริงนะพี่จันแม่รุ่งระวีไม่เคยแย่งพี่จอมไปจากพี่จันเลยพี่จันกำลังเข้าใจผิดอยู่นะจ๊ะ
ฉันจะเข้าใจผิดได้ยังไงในเมื่อคุณจอมผิดคำสัญญากับฉันแล้วไปแต่งงานกับมัน พี่ยอดกับคุณพี่ไลก็หนีตามกันไป ไม่มีใครรู้ว่าฉันต้องเจออะไรบ้าง ป่านนี้ดวงวิญญาณของคุณจอมคงจะไปเกิดใหม่ไม่รู้กี่ชาติต่อกี่ชาติ ในขณะที่ฉันยังทนทุกข์อยู่แบบนี้
แม่จันฟังพี่ก่อนเรื่องทุกอย่างมันไม่ได้เป็นแบบที่แม่จันคิดหลังจากที่แม่จันเสียพี่ก็ต้องแอบไปรับแม่มาอยู่ด้วยกันแม่จึงบอกพี่ว่า หลังจากวันนั้นที่คุณจอมรู้ว่าแม่จันกระโดดหน้าผาคุณจอมก็เสียใจมากจนไม่เป็นผู้เป็นคนซะเลยส่วนคุณรุ่งระวีเธอก็เพิ่งมารู้ความจริงว่าคุณจอมถูกบังคับให้แต่งงานโดยที่เธอไม่รู้มาก่อนว่าคุณจอมมีแม่จันอยู่กำนันสั่งห้ามไม่ให้คุณจอมไปที่หน้าผานั่นอีกคุณจอมก็เลยคิดสั้นเอาปืนของกำนันยิงตัวเองจ้ะ พอคุณจอมเสียแล้วคุณรุ่งระวีเธอก็เสียใจที่ทำให้แม่จันเข้าใจผิดจนกระโดดหน้าผาเธอจึงไปบวชเป็นชีอยู่ที่วัดเพื่ออุทิศบุญส่วนกุศลให้กับแม่จันกับคุณจอมเรื่อยมา จนพี่เพิ่งจะมารู้ทีหลังว่าคุณรุ่งระวีเธอป่วยหนักมากแล้วมาสิ้นตอนเป็นชีนั่นแหละจ้าแม่จัน ที่ผ่านมาแม่จันเข้าใจผิดทั้งหมดคุณรุ่งระวีเธอไม่เคยมาแย่งคุณจอมไปจากแม่จันเลย เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นเพราะกำนันแคล้วแต่ถึงยังไงซะเรื่องมันก็ผ่านมานานมากแล้วแม่จันปล่อยวางเถอะ
พี่ยอดฉันขอโทษที่ฉันเอาความแค้นไปเป็นที่ตั้งจนไม่ลืมหูลืมตา ฉันอยู่กับมันมาตลอดโดยที่ดวงวิญญาณอื่นๆเวียนว่ายตายเกิดกันไปหมดแล้ว แม่รุ่งระวีฉันขอโทษที่ทำแบบนั้นกับเธอฉันผิดเองเธอจะยกโทษให้ฉันได้ไหม
จันกระพอหันหน้าไปคุยกับทานตะวันที่กำลังนั่งอึ้งกับสิ่งที่เพิ่งจะได้ยินมาจากปากของปู่ย่อเธอจึงพยักหน้าตอบรับว่าให้อภัยผีสาว
ค่ะแม้ตอนนี้ฉันจะเป็นทานตะวันแต่ฉันก็เชื่อว่าถ้าฉันเป็นคุณรุ่งระวีฉันก็จะอภัยให้คุณเหมือนกัน ความแค้นน่ะไม่ได้ทำให้ใครเป็นสุขปล่อยวางเถอะนะคะคุณจัน
ไปผุดไปเกิดเถอะนะพี่จันบางทีในชาติภพหน้าพี่จอมเธออาจจะกำลังรอเกิดเพื่อครองคู่กับพี่จันอยู่ก็ได้นะจ๊ะ
ขอบคุณทุกคนมากนะที่ทำให้ฉันรู้ความจริงและไม่จมอยู่กับความแค้นต่อไป ฉันลาแล้วนะพี่ยอดคุณพี่ไลแม่รุ่งระวี หวังว่าชาติหน้าเราจะได้พบกันอีก
ในที่สุดจันกระพอก็หมดห่วงดวงวิญญาณของพี่สาวจึงมาลายหายไปกับอากาศ แหวนวงนั้นจึงสิ้นคำสาปแห่งรัก หลังจากวันนั้นทานตะวันจึงตั้งใจจะเอาแหวนวงนั้นกลับมาคืนที่อุทยานผานาง เมื่อนำแหวนไปคืนที่ผานางคอยเสร็จ ทานตะวันก็ได้พบกับก้องภพอีกครั้ง
เจอกันอีกแล้วนะครับคุณทานตะวัน
ค่ะ พอดีฉันมาเก็บข้อมูลสถานที่อีกนิดหน่อย คุณก้องภพสบายดีนะคะ
สบายดีครับ แต่ถ้าคุณทานตะวันมาที่นี่อีกบ่อยๆ แล้วก็ ผมจะยิ่งชื่นอกชื่นใจมากเลยครับ
ทานตะวันไม่เคยรู้เลยว่าชายหนุ่มผู้นี้แอบปลื้มเธอตั้งแต่เจอกันครั้งก่อน ตาสบตาความรักของไกด์หนุ่มกับนักเขียนสาวจึงเริ่มขึ้น ก้องภพแต่งงานอยู่กินกับทานตะวันมาประมาณ5ปีปู่ยอดกับย่าพิไลก็เสียลงด้วยโรคชราในที่สุดทั้งคู่ก็มีลูกสมใจ อีกทั้งในระหว่างที่ทานตะวันกำลังตั้งครรภ์หญิงสาวก็ฝันเห็นว่าจันกระพอจะมาเกิดเป็นลูกของเธออยู่บ่อยๆเธอจะเชื่อว่าลูกในท้องจะต้องเป็นจันกระพออย่างแน่นอน
ลูกของเราเป็นผู้หญิง ฉันขอตั้งชื่อลูกว่าชมจันทร์นะคะ
ได้สิครับไพเราะและอ่อนหวานมาก จะได้สวยเหมือนแม่ยังไงล่ะ
วันเวลาผ่านไปรวม 20 ปี ชมจันทร์เติบโตเป็นสาวจนได้แต่งงานกับชายหนุ่มรูปหล่อที่เหมาะสมกันทั้งหน้าตาและฐานะ เขาชื่อจอมทัพซึ่งก็คือจอมทองกลับชาติมาเกิดเพื่อที่จะได้ของคู่กับจันกระพอที่กลับชาติมาเกิดเป็นชมจันทร์นั่นเอง
ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะลูกนะ แม่ฝากพ่อจอมทัพดูแลแม่ชมจันทร์ด้วยนะลูกนะ
หนักนิดเบาหน่อยก็ให้อภัยกัน ซื่อสัตย์และเชื่อมั่นซึ่งกันและกันนะลูก ครับ คุณพ่อ คุณแม่ ผมรู้สึกผูกพันกับแม่ชมจันทร์ตั้งแต่แรกเห็นเลย ผมขอสัญญาเลยครับว่า ผมจะดูแลเธอเป็นอย่างดีแน่
ถ้าดูแลไม่ดีอย่างที่พูด ฉันจะกลับมาฟ้องคุณพ่อกับคุณแม่นะคะ
สิ้นเสียงของชมจันทร์ทานตะวันกับก้องภพก็ถึงกับขำออกมา ในที่สุดเรื่องราวของรักที่ไม่สมหวังและคำสาปแห่งแหวนจึงจบลงได้เสียที